ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง For Smart Life กับผมทอมมี่ธนบัตรไกเออร์นะครับคุณผู้ชมรู้จักคำว่ารอยเท้าน้ำกันหรือเปล่าครับและรู้หรือเปล่าครับว่ารอยเท้าน้ำนั้นมีความสำคัญเกี่ยวกับชีวิตของเราอย่างไรครับ รอยเท้าน้ำหรือว่า water footprint นะครับก็คือค่าชี้วัดในการใช้น้ำในการผลิตและการบริโภคครับโดยคำนวณปริมาณน้ำจากผลรวมของทุกขั้นตอนตลอดห่วงโซ่ของการผลิตสินค้าและบริการนะครับโดยมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปีครับซึ่งแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆนะครับอย่างรอยเท้าน้ำสีฟ้าก็คือปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งบนดินและใต้ดินรอยเท้าน้ำสีเขียวก็คือปริมาณน้ำที่อยู่ในรูปของความชื้นในดินครับและรอยเท้าน้ำสีเทาก็คือปริมาณน้ำเสียนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าถามว่ารอยเท้าน้ำหรือว่า water footprint นั้นเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเราอย่างไรคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าประเทศไทยนั้นมีค่า water footprint สูงถึง 2,223 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปีเลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าเรานั้นใช้น้ำสิ้นเปลืองเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยทีเดียวละครับแค่ดูจากตัวอย่างผลการคำนวณรอยเท้าน้ำจากผลิตภัณฑ์ที่เราบริโภคกันอยู่ในชีวิตประจำวันทั้งทางตรงและทางอ้อมก็พอครับ อย่างเนื้อไก่ 1 กิโลกรัมเราต้องใช้น้ำถึง 4,325 ลิตร เนื้อวัว 1 กิโลกรัมเราต้องใช้น้ำถึง 15,415 ลิตร และข้าวสาร 1 กิโลกรัมเราต้องใช้น้ำถึง 2,497 ลิตรเลยทีเดียวครับ เห็นอย่างนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ควรที่จะเริ่มหันมาใส่ใจในเรื่องของการประหยัดน้ำอย่างจริงจังนะครับในครั้งหน้านะครับมาดูกันต่อครับว่ารอยเท้าน้ำนั้นเกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันของเราอย่างไรนะครับและจะมีวิธีการอะไรบ้างนะครับที่จะช่วยให้เราประหยัดการใช้ทรัพยากรน้ำได้นะครับรู้จักน้ำก่อนที่จะไม่มีน้ำให้ใช้ครับ
For Smart Life สนับสนุนโดย East Water.